สำหรักคลิปนี้เรามาเบิรงประเทศที่หับซื้อสินค้าจากเล้าร้ายที่สุดและประเทศที่เล้าหนีนำเข้าสินค้าจากประเทศนั้นห้ายที่สุดกันว่าจะมีประเทศไรแน่เดี๋ยวเฮานี่มาฟังน้ำกันเลยโดยในเมื่อวันที่เก้าเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันสิบสองสำนักข่าว CRI รายงานข่าวว่า ซอปอจีนยังแมนตลาดซื้อสินค้าจากเล่าเป็นอันดับหนึ่งภายหลังที่ทางรถไฟเล่าจีนได้เปิดน้ำใสยอย่างเป็นทางการเหตุหายการค้าและการขนส่งทางรถไฟคึกคืนเป็นพิเศษและมาหอดในปัจจุบันนี้มีสีป,ประเทศที่กลายเป็นคู่ค้าายใหญ่ทีเล่าหนี่ได้ส่งออกและนํำเขาสินค้าหลายที่สุด ซึ่งในนั้นซอป,ปจีนแมนตลาดที่หับซื้อสินค้าจากเล่าหลายที่สุดเป็นอันดับหนึ่งแรงข่าวจากนังสื้อพิมพ์เศรษฐกิจการค้ารายงานไยหู้เมื่อบดนมานี่ว่ายิ่งเปิดเส้นทางดดไฟแล้วยิ่งเป็นโอกาสดีที่สวยขับเคลื่อนการค้าขายห่วมกันของเล้ากับซอป,ปจีนหลายขึ้น สัพพอการขนส่งผ่านเส้นทางรถไฟในได้ยาบอดถึงสองเดือนแต่สามารถเหตุสถิติหลายถึง 59, หาหมื่นเก้าพันหาห้อยตนเท่ากับหนึ่งตื้อหกสล้านยวนแล้วในทางรถไฟสายนี้บ่เพียงแต่สองประเทศเท่านั้นแต่ยังได้นส่งสินค้าไปอีกสิประเทศที่อยู่ตามเส้นทางรถไฟสายนี้ เป็นการเพิ่มพลังการขับเคลื่อนใหายับการห่วมมือลั่นเศรษฐกิจการค้าละว่างจีนกับเล่าไล่ล้ายขึ้นกัวที่เคยเป็นมาเกี่ยวกับประเทศคู่ห่วมค้ากับซอปป,อปอาวในปี2 0งพทสี่ผ่านมาตามการรายงานศูนย์ข้อมูลข่าวสารการค้ากระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าแม่นเล่าได้ค้นทรงสินค้าเป็นมูลค่าการทรงออก มีมูลค่า7,000ล้านโดลลาร์ในนั้นตลาดที่หับซื้อลักลักประกอบมีซอปอจีน2,200หอยอล้านโดลลาร์ไทย2 1 87ล้านโดลลาร์เวียดนาม1,200หอยาล้านโดลลา,าร์ออสเตรลี3 48ล้านโดลลาร์และสวิตเซอร์แลนด์ 1.16ล้านโดลาในขณะทีบ่บรรดาประเทศทีเล่านั้นเขาสินค้ามาหลายที่สุดไลแก่ประเทศไทย3,000ล้านดลาสหรัฐจีน1 2 5 5หล้านโดลาสหรัฐเวี 1, ยดนาม4.99ล้านโดลาสหรัฐสหรัฐอเมริกา2.50ล้านโดลาสห,สหรัฐญี่ปุ่น หนึ่งห้ล้านดอลลาร์สหรัฐสัพพอเมื่อโบรอนมานี้ล้าน้าสีคุณหมิงได้ได้งานให้ฮูว่าในได้ยนบุญกุจีนปฏิมานการขนส่งสินค้าสากล ตามเส้นทางรถไฟลาวจีนในเมื่อวันที่31เดือนมังกรหาวันที่6เดือนกุมภาาขบวนรถไฟที่ขนส่งสินค้าสากลตามเส้นทางรถไฟลาวจีนที่ได้ผ่านการติดตามและการกวดกาจากทางลานภาษีคุณมิงมีทั้งหมด42ขบวน ปาดีมันการขนส่งสินค้าทั้งหมดประมาณ23งหมอยตนในมูลค่า2 1 7ยล้านหยวนอันนี้ก็เป็นขอมูลทั้งหมดที่เพิ่นนี่ได้เคียนมาสำหรับเดือนนี้ขออกกจะมาเพียงเท่านี้ละขอขอบใจมดทุกคนได้ที่เขามาเบิงแล้วเฮานี่มันเจอกันไหมในคลิปหน้า